ทายนิสัยสาวสีต่างๆจากวันเกิด สำหรับสาวๆเอาไว้ดูสิว่าตัวเองน่าเป็นสาวสีอะไรกัน ส่วนหนุ่มๆก็เอาไว้ดูสาวที่ตัวเองปลื้มอยู่ว่าเป็นสาวสีอะไร สาวสีแดง เกิดวันที่ 23 ธันวาคม -1 มกราคม และวันที่ 25 มิถุนายน -4 กรกฎาคม สาวสีนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักก็เลยมักจะตกหลุมรักบ่อยๆ แล้วก็ชอบที่จะเป็นแบบนั้นซะด้วย คุณเป็นคนสดใสร่าเริง แต่บางทีไม่พอใจก็อาจจะมีโวยวายบ้างในบางครั้ง ส่วนงานที่คุณถนัดคืองานที่ต้อง take care ดูแลผู้คน จงภูมิใจในตัวเองเถอะว่าคุณเป็นคนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุด และสำหรับผู้ชายที่คุณชอบ คือผู้ชายที่ไม่เรื่องมากและก็สบายใจทุกครั้งที่อยู่กับเขา สาวสีชมพู เกิดวันที่ 24 มกราคม -3 กุมภาพันธ์ และวันที่ 26 กรกฎาคม -4 สิงหาคม สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม แต่จะต้องทำให้ดีที่สุดเสมอ และเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆตัวคุณเองไม่ใช่คนที่พอใจอะไรง่ายๆ และออกจะมองโลกในแง่ลบนะ และส่วนความรักของคุณคุณเฝ้ารอคอยใครบางคนที่จะมาทำชีวิตรักของคุณเป็นเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยาย สาวสีส้ม เกิดวันที่ 2-11 มกราคม และ 5-14 กรกฎาคม คุณเองมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน และยังรู้วิธีการจัดการกับคนที่ร่วมทำงานด้วย มักจะเป็นคนเอาจริงเอาจังมีจุดมุ่งหมายปลายทางในชีวิตและก็เป็นนักสู้ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวคุณเองออกจะเป็นผู้หญิงที่เชื่อใครยากสักหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่คุณเจอตัวจริง คุณก็จะเชื่อใจเขาตลอดไป สาวสีเหลือง เกิดวันที่ 12-23 มกราคม และ 15-25 กรกฎาคม นี่แหละสาวหวานหวานหวานตัวจริงแถมยังไร้เดียงสาอีกด้วยนะคุณเป็นคนไว้ใจคนง่าย และมักจะชอบเป็นผู้นำในกลุ่มเพื่อนๆมักจะตัดสินใจอะไรเองได้เสมอ และก็ยังเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอีกด้วยสิ และที่สำคัญ คุณเองยังมีความใฝ่ฝันที่จะพ้นรักแบบที่สุดแสนจะโรแมนติก สาวสีฟ้า เกิดวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ และ 5-13 สิงหาคม และ 1-14 พฤษภาคม คุณเป็นไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะ เป็นคนอ่อนไหวและยังมีความเป็นศิลปินในตัวเองสูง และก็ชอบที่จะรักคนอื่นเรียกได้ว่าเสพติดในเรื่องความรักที่เดียวเลยละบ่อยครั้ง ที่คุณทำให้ความรักหลุดลอยไปเพราะมักจะรักด้วยแค่ความรู้สึกโดยเพียงเก็บไว้แค่ในใจเท่านั้น สาวสีน้ำตาล เกิดวันที่ 19-28 กุมภาพันธ์ และวันที่ 24 สิงหาคม -2 กันยายน สาวสีนี้นี่แหละที่เรียกว่าผู้หญิง hyper ของแท้กระฉับกระเฉงและ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลา และคุณเป็นเพื่อนกับคนยากแต่เป็นแฟนกับคนง่ายไม่ใช่จะใจง่ายนะแต่คุณชอบที่จะได้รักคนอื่นมากกว่าแต่เมื่อไหร่ที่ตัวคุณเองรู้สึกผิดหวังกับอะไรคุณก็ยินดีจะหันหลังให้กับสิ่งนั้นและยิ้มให้กับชีวิตอย่างรวดเร็วสาวสีเขียวเกิดวันที่ 9-18 กุมภาพันธ์และ 14-23 สิงหาคมคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆได้ดีในบางครั้งคุณดูเป็นคนเงียบขรึมแต่เวลาพูดก็พูดตรงเกินไป จนบางทีไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นและคุณชอบที่จะเป็นที่รักดังนั้นบ่อยครั้งที่คุณจะหาวิธีน่ารักๆเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคู่รักของคุณแต่ส่วนใหญ่คุณมักจะใช้ชีวิตอยู่แบบสาวโสดและก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องเนื้อคู่เอามากๆถ้าคุณแต่งงานชีวิตหลังแต่งคุณจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและรักเดียวใจเดียวด้วยนะสาวสีน้ำทะเลเกิดวันที่ 1-10 มีนาคมและ 3-12 กันยายนสาวเจ้าอารมณ์ต้องยกให้สาวสีนี้เลยเป็นคนอารมณ์แปรปรวนแบบทุกๆ3 นาทีเดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ร้ายคุณยังรักการท่องเที่ยวและก็เป็นคนขี้เหงาเอามากๆเสียด้วยคุณน่าเป็นคนซื่อสัตย์ แต่ก็เชื่อคนง่ายและค่อนข้างจะผิดหวังในเรื่องความรักเอามากๆและก็มักเสียความรักไปอย่างง่ายๆสาวสีเขียวมะนาวเกิดวันที่ 11-20 มีนาคมและ 13-22 กันยายนคุณเปรียบเหมือนภูเขาไฟย่อยๆเลยละเพราะเวลาคุณเฉยคุณจะดูเป็นผู้หญิงเงียบๆไม่มีอะไร แต่ถ้าเวลาโมโหละก็เอาไม่อยู่เหมือนกันและเป็นคนออกจะขี้หึงนิดๆและขี้บ่นหน่อยๆผสมกันไปคุณไม่ใช่คนที่ยึดติดกับสิ่งต่างๆและคุณมีบุคลิกพิเศษที่จะทำให้ผู้คนเชื่อถือคุณ และเป็นที่นิยมชมชอบในตัวคุณเสมอ สาวสีดำเกิดวันที่ 21 มีนาคมคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบความท้าทายในชนิดหน้าหวัดเสียวเลยทีเดียวแต่ในใจลึกๆคุณเองไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักถ้าคุณตัดสินใจจะดำเนินชีวิตอย่างไร คุณก็จะใช้ชีวิตอย่างที่คุณคิดแบบนั้นและเป็นเวลานานกว่าจะเปลี่ยนชีวิตรักของคุณเอง จะมีเรื่องให้น่าตื่นเต้นและมีอะไรแบบแปลกๆประเภทเซอร์ไพรส์คุณอยู่เสมอ สาวสีเขียวมะกอกเกิดวันที่ 23 กันยายน สาวแสนอบอุ่นตัวจริงแต่บางครั้งคุณก็เป็นคนใจอ่อนเกินไปมักจะโอนอ่อนผ่อนตามครอบครัวหรือเพื่อนๆเสมอ อย่างไรก็ตามคุณเป็นผู้หญิงที่รู้จักตัวเองรู้จักอะไรผิดอะไรถูกจิตใจดีร่าเริงแจ่มใส และไม่ใช่คนขี้อิจฉาแน่นอน สาวสีม่วง เกิดวันที่ 22-31 มีนาคมและวันที่ 24 กันยายน 3 ตุลาคม เป็นสาวที่เรียกว่าเจ้าอารมณ์อีกสีหนึ่งแต่เพราะความเจ้าอารมณ์นี่แหละที่ทำให้คุณเป็นคนน่าค้นหา และเสแสร้งแกล้งหลอกไม่เป็นคุณมักจะเป็นสาวเจ้าเสน่ห์ประจำกลุ่มเลยนะ แต่ก็มีบ่อยที่ครองตำแหน่งสาวประจำกลุ่มเหมือนกันละเพราะคุณเองมักชอบทำอะไรเปิ่นๆเสมอ และขี้ลืมในบางครั้งผู้ชายในฝันของคุณเองจะต้องเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ สาวสีเงินเกิดวันที่ 11-20 เมษายนและ 14-23 ตุลาคม คุณนี่แหละแม่สาวจินตนาการสูงเป็นคนขี้อายอีกด้วยแต่ก็ชอบที่จะหาสิ่งแปลกใหม่ให้ชีวิตอยู่เสมอ คุณชอบทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถตัวเองและเป็นคนเรียนรู้เร็วชอบอะไรที่ได้มายากๆความรักของคุณเองก็มักจะมีเรื่องยากๆให้แก้ไขและทำให้สับสนตลอดเวลา สาวสีเขียวทหารเกิดวันที่ 1-10 เมษายนและ 4-13 ตุลาคม คุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจและก็รักการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว และมักจะรู้สึกกับทุกสิ่งที่เข้ามากระทบกับรอบๆตัวคุณเพราะอย่างนั้น เป็นเรื่องง่ายที่เวลาอะไรเข้าใกล้ตัวมักจะทำลายสมาธิคุณเสมอแต่คุณนะก็น่ากลัวใช่ย่อยเหมือนกันนะ เพราะเมื่อเวลาคุณโกรธใครก็ตามไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่คุณจะยกโทษให้เขาคนนั้น สาวสีขาวเกิดวันที่ 21-30 เมษายนและวันที่ 24 ตุลาคม -11 พฤศจิกายน คุณมีความฝันและเป้าหมายแน่นอนในชีวิตแต่ในบางครั้งคุณเป็นคนขี้อิจฉาและไม่ยอมทำอะไรซ้ำๆแบบเดิม หรือเรียกว่าใจแข็งก็ว่าได้นะคุณเป็นคนมีความแตกต่างในตัวเองสูง และชอบตั้งความหวังไว้กับคนรอบข้างสูงเหมือนกัน สาวสีครีมเกิดวันที่ 25 พฤษภาคม -3 มิถุนายนและวันที่ 22 พฤศจิกายน -1 ธันวาคม สาวสีนี้เป็นสาวนักสู้ในหมู่เพื่อนๆชอบการแข่งขันและการเอาชนะมีความทะเยอทะยานในตัวเอง เป็นคนน่าเชื่อถือและตกหลุมรักใครยากมากเพราะคุณเองเป็นคนที่เชื่อเรื่องรักแท้ เพราะงั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากคุณได้เจอผู้ชายที่ถูกใจแล้วแล้วก็คุณจะรักเขานานแค่ไหน สาวสีทองเกิดวันที่ 15-24 พฤษภาคมและ 12-21 พฤศจิกายน คุณน่ารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแบ่งแยกออกคุณเป็นคนร่าเริงแจ่มใสและทะเยอทะยาน เป็นเรื่องยากสำหรับคุณเองที่จะหาคนที่ถูกใจแต่เมื่อไหร่แล้วที่คุณได้พบเจอคนถูกใจ คุณจะติดอยู่กับเขาคนนั้นไปนานแสนนาน สาวสีเทา เกิดวันที่ 4-13 และวันที่ 24 มิถุนายน และ 2-11 ธันวาคม สาวสีนี้เป็นผู้หญิงที่มีความดึงดูดทางเพศสูง และมีความแอคทีฟในตัวเองสูงอีกด้วยเป็นคนจริงใจ จนในบางครั้งคุณกลายเป็นคนเก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ชอบเรียกร้องความสนใจ และก็เกลียดผู้ชายที่ไม่มีความเสมอต้นเสมอปลายไม่สม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตาม คุณเป็นผู้หญิงที่คารมดีทีเดียวสามารถทำให้คนรอบกายมีความสุขได้ที่สำคัญคุณเป็นคนมีอารมณ์ขัน จนคนอื่นๆขำกลิ้งทีเดียว สาวสีเลือดหมู เกิดวันที่ 14-23 มิถุนายน และ 12-22 ธันวาคม คุณน่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ตามวิธีการของคุณเองดูจะออกเผด็จการไปหน่อย และเป็นคนไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่และก็ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคนอื่นนะ ส่วนเรื่องความรักของคุณเปรียบเหมือนคุณเป็นคนป่วยโรคฝังใจในรักเก่าขั้นโคม่าเลยทีเดียว